ครับ มื้อนี้ผมก็ออกหมายครับ ออกหมายหน้าโรงกลั่นครับ หน้าโรงกลั่นนะครับ ออกหมายออกทะเลนะครับ ตกหมึกตกปลาใหญ่นะครับ ครับ มื้อนี้มีไตมาครับ มากับไตใหญ่นะครับ ทะเลนะครับ
เอาออกได้
ว่าสิหมานบ่หมานมื้ออื่นถ้าชมครับ มื้ออื่นเช้าถ้าชมครับ หมึกนะครับ หมึก หมึก
สดวันนี้ก็พ้นน้อง
หมึกสดสด
สารแม่งโคตรโตเลย ขนาดลมในดันขนาดนี้มันยังเป็นแบบนี้อะ
ย่างไปย่างมาแล้วก็ตกเรือเอาบ่นำเอาเด้อ
ไปถามเป็นเพื่อเนี่ย
เออ อะไรอย่างเกินไป บรรยากาศครับ บรรยากาศ
เรียนกันหน่อย ไม่ เอารถไม่มาเนี่ย รถไม่ลงกัน สีดำ สีแดงเปิดให้เลย ครับ มาตอนนี้ก็ย้ายหมายครับย้ายหมาย ไปที่ เสาห้านะครับ ย้ายไม้ใหม่นะครับ ไต่ของเรากำลังจอดเรือนะครับ เรากำลังจอดเรือ
ถึงว่า
สวัสดีทุกท่านนะครับ พ่อใหญ่แซม ชาแนลครับมักม่วนครับ ออกไม้ทะเลนะครับ ไม้ทะเล สวัสดีครับทุกท่านเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่ออกไม้ทะเลนะครับเสาห้านะครับ
ไหนหยอดไอ้งงเลยดิ
ออก
จิ้มไอ้งงดูดิน่ะ
เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ
จิ้มไปเลยจิ้มไปเลยไม่ต้องโยนจิ้มลงไปเลยน่ะ
ต่อไปนะครับ จะฝากไว้ติดตามนะครับ
ได้กระเบนสองตัวเว้ย แต่ขาปีตกไหนว่าได้กระเบนสองตัว
คนคนคน
ตัวโตป่ะ
คนหมอยนะ
อยู่ชายฝั่งเลยเหรอ
จักตอนเมื่อคืนเอ้ย
พี่
ละหัวปากกระเบนหัวปากกระเบน
ไปที่ไม่มีใคร
พี่
โอเคโอเค
เต็มตัวยังอยู่บ่ไทย
ไปที่ไม่มีใคร
เออ
เต็มถ้วยอาญะบ่ไทย
ไม่หมอความตา
เปรี้ยวขนาด
ครับผมแซมเศร้ากะมากินข้าวกลางทะเลครับมาได้พี่น้อง
เออพี่โน่
เจริญอาหารในมื้อเช้าครับ4 โมง อาหารสวยอาหารสวยครับต้มปลาเก๋าครับต้มปลาเก๋า ไตรูปรอครับไตรูปรอ ไตกะเก๋ากันครับ <laughs> ต้มปลาเก๋าไตกะเก๋าครับ ครับ
เดี๋ยวจะไป
ข้าวแซ่บๆครับต้มปลาเก๋านะครับ พริก หมึกก็สดครับหมึกก็สด
มาเว้ย
หมึกก็สดใส่
เอาเลย
น้ำพริกซีฟู้ดกลางทะเลนะครับกลางทะเลโอ้อร่อยอร่อย
มา
นะครับ ต้มปลาเก๋า
อืมก็
แสบหงเขา
ไปเลย
วันนี้มาหลายคนนะครับมาหลายคน ครับ จำจริงก็ขอฝากเมนูไว้สำนี้สักก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บอกกับไปเด่น
ปล่อยไปยาวๆหน่อย ไปหาพวก คนพ่อคนแม่หิน ปล่อยนิดนึงปล่อยนิดนึง โอเค มาได้ เว้ยเจ๋ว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  โอ้ยโอ้ คือมาเรียกพี่ ได้สาบด้วยมึง ใหญ่กว่า
ไอ้ปลาเล็กเนี่ย
อะไรใช่หมดเลย อะไรใช่หมดเลย
ได้ทิ้งได้แล้วมันหาย
คนไม่ย่อท้อ
มายัง เดี๋ยว
กำลังจะกินน้ำท่อมให้สบายใจหน่อยว่า มึงเป็นจังหวะอย่างนี้ทุกทีมึงคนนั้นกับเป๊ปซี่กินเป๊ปซี่
คนไม่ย่อท้อ อะไรอ่ะ
มันต้องพลาดเราสักวัน
ต้องพลาดเรา
มีเวลาของมัน
โอเค
ครับตอนนี้ กลับบ้านแล้วครับกลับบ้านแล้ว5 โมงแล้วครับกลับบ้านแล้ว เข้าหน้าท่าลงกันแล้วครับ5 โมงแล้วครับ5 โมงแล้ว สวยมากครับครับ
เนี่ยปลาตรงนั้น
ครับเราจบกลับบ้านแล้วครับกลับบ้านแล้ว
ใช่ปลา
ปลากันเยอะนะครับ ดูวิวทิวทัศน์นะครับ ทะเลแบบสวยนะครับ สวยมากเลย มือมองฟ้า กลับบ้านแล้วมีไตต่อนะครับ หมึกมีปลานะครับปลาเยอะแยะเลยปลาเล็กนะครับ ปลาใหญ่อยู่ข้างในนะครับ ครับผมก็จะมาสรุปงานนะครับจากออกไม้ทะเลนะครับ
เอ้าก็นี่
ก็ได้ปลาหน้าหลายครับมาหอดห้องหอดบ้านนะครับก็
ก็แบ่งโลดแหล้วแบ่งใส่กะละมัง
พากันมานคุ้มค่าครับการออกทะเลมา
น้ำ
ออก อยากหากินนะครับ แซมเศร้าก็ขอสรุปงานในซ้ำนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาชมคลิปนะครับก็จะลงคลิปไว้ แต่พอเพียงซ้ำนี้นะครับโอกาสหน้าฟ้าไม่ แซมเศร้าก็สิ มาลงคลิปให้พ่อพี่น้องเบิ่งได้ชม ได้รับได้ชมกันนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุด แซมเศร้านะ สิลงคลิปซ้ำนี้นะครับให้พ่อพี่น้องเบิ่งรับฟันดีสวัสดีครับ